สวัสดีครับ วันนี้ก็ทุกคนมาอยู่กันกับในช่อง BEGINPLay เนื่องจากผมน่าจะทำคลิปเสร็จเร็วๆนี้ไม่ทันนะฮะ อย่างที่บอกว่าผมจะทำ Witcher ทรี แล้ว เกมมันค่อนข้างยาวเลย ผมก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวถ่ายอะไรเล่นๆลงช่องแล้วกันนะฮะ ก็คือผมเคยทำคลิป ตอนอยู่คอนโดใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยผมต้องย้ายของกลับบ้าน แล้วผมก็ให้ดูว่าผมมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ก็คือตอนนี้ผมก็ย้ายของ นะฮะที่เป็นของใหญ่ๆกลับมาอยู่บ้านยายบ้านที่เราเคยอยู่ นะครับก็เดี๋ยวจะมาให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างซึ่งมันก็มีของใหม่มีอะไร ประมาณนึงเลยนะครับทำงานได้ทุกอย่างเล่นเกมได้นะฮะแต่ก็ต้องมีอุปกรณ์บางส่วนที่ผมต้องใส่เป้แล้วก็กับคอนโดอะไรเงี้ยเป็นอุปกรณ์พกพาว่ากันไปอ่ะแล้วก็คุณเห็นไหมเห็น <laughs> เห็นไหม มันยังไม่เสร็จเลยนะครับคือผมทำห้องทำบ้านแต่เขายังทำไม่เสร็จก็คือชั่วคราวไปก่อนจะมาให้ดูห้องแล้วกันห้องมันยังไม่เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยก็คือโต๊ะคอมของผมเนี่ยมันจะมีสองส่วน นะฮะเป็นส่วนของการเล่นเกมตรงนี้เป็นส่วนเล่นเกมส่วนตรงนี้เป็นของการทำงานก็เดี๋ยวมาดูโซนการทำงานก่อนแล้วกันนะฮะก็คือโซนการทำงานเนี่ยผมก็จะใช้ Mac นะครับ Mac เอ็ม ทรี นะครับตัวแปดกิกะไบต์ในการทำงานเกี่ยวกับการตัดต่ออะไรพวกเนี้ยซึ่งก็อ่ะต่อเข้าหน้าจอ Acer ตัวคุ้มนะครับอ่าตัวนี้เป็นยี่สิบสี่นิ้วหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์นะครับอย่างที่เคยบอกไปก็ผมชอบตรงที่ว่ามันสีค่อนข้างสวย calibrate ดีๆคือมันใกล้เคียงกันเลยนะคือจอ Mac จะเข้มกว่านิดนึงแต่นี่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเอามาตัดต่อเอามาเล่นเกมเนี่ยถือว่าดีเลยแต่ว่าโต๊ะนี้เราจะไม่เล่นเกมโต๊ะนี้เราจะทำงานอย่างเดียวถ้าเกิดเล่นเกมก็คือเป็นเล่น พี เอส ห้า ในเชิงอัดเกมจะไม่เล่นเฉยๆอ่ะตรงนี้เป็นส่วนเสริมหนึ่งก็คือเป็นฮับของ Ugreen นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้ตัวที่มันเป็นสายๆอ่ะมันจะเป็นยวงๆใช่ไหมผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันจะชอบมุดเข้าไปใต้เครื่องอ่ะแล้วมันเสียบยาก ผมก็เลยเอาเป็นแบบนี้ซึ่งมันก็กินไปสองช่องนะครับแล้วก็จะได้ อ่า ยู เอส บี เอ มาสามช่องแล้วก็มีช่อง เอส ดี card นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี Type C เป็น พี ดี อีกหนึ่งช่องแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมใช้สายชาร์จของ Mac ที่เป็น MagSafe อ่าแล้วก็มีต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ นี่เป็นแบบโค้งนะอ่าก็เพื่อต่อเข้าจอ จะได้สวยๆจะได้ไม่ยื่นออกมาคิดออกไหมแล้วก็ข้างหลัง เอ่อข้างหลังนี่ก็จะมีจอยเออจอยตัวนี้ผมทิ้งไว้บ้านจะได้ไม่ต้องพกไปพกมาไอตัวใหญ่นะครับอันนี้เป็น GameSir นะครับตัวเล็กสุดเลยชื่ออะไร เอ็กซ์ ห้า Lite อะไรสักอย่างนี่แหละตัวนี้เป็นจอยแบบ Plug and Play เสียบปั๊บก็เล่นได้เลยนะครับเป็นจอยมือถือนะแต่ว่าใช้ได้เฉพาะ Android iOS ไม่รองรับนะครับตัวนี้น่าจะห้าร้อยนิดๆเนาะเออไว้เล่นเกมแบบ Emulator ขำๆฆ่าเวลาอะไรเงี้ยก็ได้อยู่แต่ถ้าเกิดใช้แบบเล่น Remote Play จริงจังผมว่า Analog มันมันไม่ค่อยดีอ่ะมันสั้นแล้วก็อะไรหนังสือ หนังสือเอ่อตรงนี้เป็นหนังสือพวกเกี่ยวกับพวก Machine Learning เอ ไอ นะครับแล้วก็ Data Structure Data Structure นี่ อ่านจบไปแล้วนะครับแล้วก็ ลืมหมดแล้ว <laughs> ซับซ้อนมาก อันนี้อ่า Python พื้นฐาน Python เอ่อตรงนี้น่าจะเป็น Machine Learning สักอย่างสักเล่มเนี่ยแหละ ก็คือเกี่ยวกับพวกนะทำ Machine Learning ทำ เอ ไอ อะไรพวกนี้ก็คืออ่านเล่นๆนะฮะ เล่มนี้ยังไม่ได้อ่านซื้อมาสามปีแล้วยังไม่ได้อ่านเลย แต่ที่เหลืออ่านพอสมควรละ แล้วก็มีพวกกระเป๋าตังค์นาฬิกาอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็พวกสาย gadget ทั้งหลายฮาร์ดดิสก์หูฟังอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในนี้ครับอ่ะแล้วก็สิ่งนี้ผมเพิ่งซื้อมาติดเพิ่มก็คือ light bar ก็คือแบบเนี่ยติดโง่ๆอย่างนี้เลยนะ ตัวสามร้อยบาทแต่คุณภาพใช้ได้ฮะ อันนี้ตอนแกะผมขูดแรงไปหน่อย <laughs> เป็นรอยเลย ก็คือเป็น light bar อย่างเงี้ยไว้ตัดแสง อืม ปรับแสง แล้วก็อ่าเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับอ่า warm แบบสีขาวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจ้าประมาณนึงเลยอ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟให้ดู ถ้าปิดไฟมันก็จะเป็นแบบ warm warm อุ่นๆอย่างเงี้ย อ่า แล้วถ้าเป็นสีอื่นมันก็จะ เห็นไหมอ่าแล้วเราก็ เพิ่มลดแสงได้อ่าสวยไปอีกแบบนะครับ เอาไว้ตัดแสงจอทำงานได้สบายตาขึ้น แล้วก็ด้วยความที่ผมอยากให้โต๊ะเนี่ยมันเป็นแบบว่าอ่ะเน้นทำงาน เน้นคลีน เน้นอะไรที่สุด เราก็ต้องมีต้นไม้ปลอม <laughs> ซื้อมาทำไมไม่รู้ ก็มีต้นไม้ปลอมนะครับ เอามาสร้างบรรยากาศนะครับ มีสีเขียวบนโต๊ะบ้างก็ดี แต่ต้นใหญ่เหลือเกิน จ <laughs> ริงๆ น่าจะซื้อเล็กกว่านี้นิดนึงนะฮะ และที่เหลือมันก็เป็นพวกอุปกรณ์ไร้สายใช่ไหมอ่ะ อย่างเมาส์ ตัวนี้เป็น Attack Shark อาร์ วัน นะครับ เลเซอร์จะชัด <laughs> เบาหวิวเลยนะครับ แต่ว่าจะต่างกับตัวที่ผมใช้ที่คอนโดคือ มันจะไม่มีตัวชาร์จแบบ แบบวางเป็นฐานชาร์จอ่ะ อ่า ก็จะรองรับ wireless รองรับบลูทูธ รองรับแบบเสียบสาย ไอ้เมาส์ตัวเนี้ย ผมจะต้องมีตัวนี้ครับ ก็คือไอ้ตัวนี้นะ เป็นตัวแบบว่าเป็น hub สำหรับขยายสัญญาณ เพื่อให้แบบสัญญาณ wireless บลูทูธมันไม่ถูกรบกวนจาก device ชิ้นอื่น เพราะว่าผมลองไม่ใช้แล้วเมาส์ lag มาก แต่พอใช้ก็คือใช้ดีเลย คือเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แต่นี้ผมหยิบมาจากคอนโดมาลอง อืม ก็เดี๋ยวหาตัวใหม่มา ตัวนี้เอากลับบ้านไป อ่ะ แล้วก็คีย์บอร์ด Keychron เค ที วี ทู ก็คือผมจะเอามาไว้ใช้ที่นี่ใช้กับ Mac นะครับ แล้วก็มีหลายคนถามถึงฐานวางแล็ปท็อปวาง MacBook อะไรพวกเนี้ย อันนี้ผมใช้เป็นของ Goojodoq นะครับ ประมาณ สองถึงสามร้อย มั้ง เนี่ยหน้าตามจะเป็นแบบนี้ คือมันสามารถเงยขึ้นเงยลงหมุนได้นะครับ แต่ว่าโคตรหนัก แต่ว่าจริงๆผมมีตัวเก่าอยู่เป็นตัวนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้ปรับอะไรไม่ได้เลย ข้อดีของมันก็คือแบบแยกส่วนได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ที่คอนโด เนี่ยเมื่อกี้ขุด Mac ไปฟืนหนึ่ง <laughs> เป็นรอยวะเนี่ย อะไรอีกที่เราใช้ บนโต๊ะ อ่ะ ไมโครโฟน ตัวนี้เป็นไมโครโฟนที่ผมใช้ที่บ้านนะครับ อ่ะ เนื่องจากมันตัวเล็กดีใช้ง่าย ตัวนี้เป็นไมค์ dynamic ของ Fifine รุ่น เอ เอ็ม แปด นะครับ เป็นก็เป็นไมค์ อาร์ จี บี เนาะ ผมจะไม่เสียบค้างไว้ เอาไว้แบบพากย์เสียงหรือว่าทำไลฟ์เมื่อไหร่ก็เอามาเสียบปุ๊บเข้า Mac อัดเสียงง่ายๆ เปิดด้วย DaVinci Resolve แล้วก็ตอนนี้มีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ก็คือกล้องตัวนี้เป็นกล้อง Compact นะครับ อ่า รุ่น Sony ซี วี วัน เอฟ อ่า เป็นรุ่น รุ่นล่างสุดของรุ่น ซี วี หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจอันนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีญาติผู้ใหญ่ใจดีให้มาคือเราบอกเขาว่าเป็นยูทูบเบอร์เขาก็เอ้ยมีกล้องไม่ใช้เอาไปใช้ไหมอ่าแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่ากล้องเนี่ย มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับที่ใช้ได้เลยสามสิบเฟรม โฟร์ เค นะครับคือถ่ายสวยกว่ามือถือ แต่ว่า มันร้อนมัน overheat ง่ายก็คืออาจจะต้องแบบถ่ายๆพักๆถ่ายต่อเนื่องไม่ได้ แล้วก็มันสามารถใช้เป็นอ่า เป็นกล้องเว็บแคมได้ด้วยคือผมเนี่ยสามารถใช้ Type C ต่อเข้า MacBook แล้วก็เป็นเว็บแคมคุณภาพดีได้เลยนะเอาไว้เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเรามีแบบงานถ่ายสินค้าหรืออยากถ่ายอะไรที่มันไม่ใช่เกมอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้กล้องตัวนี้ถ่ายนะครับแล้วก็รวมไปถึง live stream ด้วยเดี๋ยวรออ่าพวกขาตรงขาตั้งคลิปอะไรพวกนี้มาให้ครบก่อนเดี๋ยวผมจะกลับมาทำ free talk นะครับโดยการใช้กล้องตัวนี้แล้วเดี๋ยวมาดูคุณภาพของมันกันส่วนตัวผมว่าโอเคเลยอ่ะตอนนี้ก็รออุปกรณ์ไปก่อนนะอ่ะนี่ก็จะเป็นแบบโต๊ะในส่วนของการทำงานของผมนะครับคือเน้นทำงานเน้น clean เน้นไร้สายไปก่อนเว้นไอ้ไมค์ตัวนี้ไม่เกี่ยวก็คือจะเน้นแบบ สายน้อยที่สุดนะครับเน้นแบบว่าโล่งๆก็ไม่โล่งอ่ะแต่ว่าก็จะไม่มีสายพลุงพลังอะไรด้านหน้าเน้นแบบทำงานอย่างเดียวจบงานก็ปิดคอมพับ Mac จบอ่ะแต่ว่าทีนี้มาดูในส่วนของโต๊ะเล่นเกมกันบ้างดีกว่าโต๊ะเล่นเกมเนี่ยผมจะใช้โต๊ะเดิมใครเคยจำผมตั้งแต่ช่องชื่อ Tosherorock ได้ไหมเออเนี่ยโต๊ะเดิม <laughs> โต๊ะตัวเดิมเลยอันนี้เป็นเมาส์ที่ผมใช้มาตั้งแต่ตอนเป็นสตรีมเมอร์บน Facebook อ่ะ อันนี้เป็น Logitech จี สี่ศูนย์สอง ทนมาก แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่มันผิดปกติไปเนี่ยคุณดูตรงนี้เห็นนะ มันจะไม่มียางนะครับตรงเมาส์กลางเนี่ยคือเมาส์มันแบบ มันสากเวลาผม scroll อ่ะผมก็เลยดึงทิ้งไปเลยเหลือแต่เมาส์กลางเปล่าๆเป็นเมาส์สายนะครับเพราะว่าอ่ะเราเล่นเกมใช่ไหมเราก็ใช้เมาส์สายไปเลยเล่น เอฟ พี เอส อะไรอย่างเงี้ยเอาให้มันเสถียรไปเลยแล้วก็คีย์บอร์ดนะฮะคีย์บอร์ดเนี่ย จริงๆอันนี้เป็นคีย์บอร์ดที่แบบลองดูแต่ปรากฏว่าเฮ้ยใช้ได้ตัวนี้มีชื่อว่าไอวาชินะครับตัวนี้เป็น อาร์ จี บี อ่าปรับแสงปรับอะไรได้ปกติเลยเป็นหกสิบแปดคีย์นะครับไม่ต้องใช้ full เต็มเพราะว่าเราเล่นเกมอย่างเดียวเสียงเนี่ยจะเป็น Blue Switch นะฮะเสียงจะ ลั่นๆไปเลยเล่นเกมเอาให้มันสะใจ อืมเนี่ยอ่ะปกติก็ไม่ค่อยใช้ Blue Switch ตัวนี้ไม่แพงนะครับยังไงเดี๋ยวอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยผมจะแปะตะกร้าให้แล้วกันเผื่อใครสนใจก็กดสั่งซื้อส่วนหน้าจอนะครับจะเป็นตัวเดียวกับ อ่าตัวเมื่อกี้เลยเป็น Acer หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์เหมือนกันเลยอืมตอนนี้คือโล่งไหม โล่งไหมไม่มีอะไรเลยคือล้าง Windows ใหม่นะครับเตรียมแบบว่าอ่ะทำงานทำคอนเทนต์ทำเกมส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมต้องลง Windows ใหม่มันคือจุดนี้นี่ครับ คอมพิวเตอร์ ที่หน้าตาไม่เหมือนเดิม แค่เคสก็เริ่มแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเคสของ Thermaltake นะครับ เป็น อี เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวใหญ่เลย มีพัดลมเพียบ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อืม ชอบตรงที่ว่ามันเปิดได้นั่นแหละ ไม่ต้องไขสวิตช์ อ่า ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งคุณเห็นอะไรไหม มันมีชุดน้ำ ซึ่งในคลิปก่อนหน้าที่ผมถ่ายอ่ะ ผมบอกว่าไม่ กูจะไม่เอาละ ชุดนอนชุดน้ำ เอาลมอย่างเดียว มันมีประเด็นเว้ย คือไอ้คอมเครื่องโน้นของผมอ่ะ ตอนผมอยู่คอนโดอ่ะ ผมเปิดแบบเปิดกระจกแล้วก็ใช้งานตลอด ซึ่งมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะมันอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหม แล้วแบบมันเปิดกระจกอ่ะ แอร์มันก็แบบ flow ลมทุกอย่างสบายฮะ ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นของผมอ่ะ ปิด ปั๊บกระจกมันใกล้การ์ดจอเกินไป มันทำให้ลมข้างในอ่ะไม่ flow แล้วก็รวมไปถึงเคสตัวนั้นอ่ะมันไม่มีพัดลมข้างหน้าเว้ย มีพัดลมตัวเดียว ซึ่งตอนเล่นเนี่ยเราเปิดฝาเคสมันไม่ใช่ปัญหาไง แต่พอมาอยู่ที่นี่เปิดฝาเคสก็เล่นได้ แต่ที่บ้านเนี่ยบางทีมันมีแมลง มีจิ้งจก มีหนู บางทีผมไม่อยู่บ้าน อ้าวมันเข้าไปทำรังทำไง ผมก็ต้องปิดใช่ไหม แต่พอปิดร้อนอีก ถ้าเกิดจะถามว่าร้อนขนาดไหนนะ อ่า ปกติตอนผมไม่ปิดอ่ะ แบบห้องไม่ได้เปิดแอร์นะ มันจะการ์ดจอมันจะอยู่ราวๆเจ็ดสิบห้าองศา แต่พอปิดปั๊บเรียบร้อยฮะ แปดสิบสอง แปดสิบสาม องศา คือใช้งานได้ แต่ทรมานเครื่องโคตรๆ ผมก็เลยทำการซื้อเคสใหม่ไปเลย แล้วก็ด้วยความที่เราซื้อเคสใหม่ไง จะแบบ อื้อหือ เปลี่ยนชิ้นเดียวเองเหรอ ไม่ได้หรอก ก็นะ ช่วงโปรโมชั่น Shopee ที่ผ่านมา ชุดน้ำลดราคาฮะ อ่า ตัวนี้เป็นชุดน้ำของ Cooler Master นะครับ เป็นแบบ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็คือพัดลม สอง ตัวนะครับ หม้อน้ำขนาด สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ด้วยความที่เคสของ Thermaltake เขามีพัดลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮะ รวมกับของ Cooler Master ไป ห้า หก คอมเครื่องนี้มีพัดลม หก ตัวนะครับ แล้วก็ผมกะจะมาติดตรงนี้เพิ่ม เพ <laughs> ราะมันโล่ง เนี่ยคือเอามือแหย่เข้าไปแบบ โอ้โห เย็นอย่างกับแอร์ คือเย็นกว่าอุณหภูมิข้างนอกเนี่ย พอสมควรเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครสังเกตนะ เมนบอร์ด <laughs> จะไม่เหมือนเดิม คือต้องบอกก่อนว่าที่บ้านยายผมเนี่ย ผมมีคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึง แต่เป็นคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีการ์ดจอนะครับ เอาไว้ตัดงานอย่างเดียว เวลาที่แบบผมกลับมาบ้าน ซึ่งผมก็เลย อ่ะ ไหนๆก็กลับมาบ้านแล้ว ก็เลย ทำการฟิวชั่นคอมพิวเตอร์สองเครื่องเข้าด้วยกันนะครับ อะไรที่มันดีกว่าก็เก็บไว้ ส่วนอะไรที่มันแบบว่าเป็นสเปคที่ด้อยกว่าก็ขายทิ้งไป เอามาทำทุนนะฮะ เท่ากับว่าตอนเนี้ยเครื่องเนี่ยสเปคก็จะเป็น ไอ เซเว่น หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ แล้วก็แรมเป็น สามสิบสอง กิก บัส ห้าพันสองร้อย นะครับ เมนบอร์ดรู้สึกจะเป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ของ Gigabyte ครับ เป็นตัว Gaming X อะไรสักอย่างเนี่ย ส่วนการ์ดจอผมยังใช้เป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่ ก็คือเอาการ์ดจอมาใส่นะฮะ แล้วก็ข้างหลังมี เอส เอส ดี อีกตัวหนึ่งเป็น สอง เทราไบต์ ข้างหน้ามี ห้าร้อย กิก อ่ะ ประมาณนั้น เป็นการฟิวชั่นคอมสองเครื่องเข้าด้วยกัน โดยใช้งบประมาณแค่ซื้อชุดน้ำกับซื้อเคส ที่ <laughs> เหลือเป็นของที่มีอยู่แล้ว เอ่อ แทบจะเท่าทุนเลย เพราะว่าขายของเก่าไปใช่ไหม เปิดไว้แล้วกันนะ เย็นดีไหม เย็นอย่างกับเปิดพัดลม แล้วก็จอยนะฮะ ผมลองใช้จอยตัวใหม่ดูบ้างที่ไม่ใช่ Xbox เพราะว่าจอย Xbox ผมเนี่ย มันทำการดิฟไปแล้ว ยังอยู่นะ ยังไม่ได้ขาย แต่ว่ากะว่าเดี๋ยวลองซ่อมดูแล้วกันนะฮะ อยากลองแบบซื้อวงจรมาแบบทำเองดู แต่ว่าจอยที่ซื้อใหม่เนี่ยก็จะเป็นจอยของ Flydigi นะครับ ตัวนี้เป็น Direwolf สาม รุ่นยอดฮิตเลยนะฮะ ก็คือจอยตัวเนี้ยเป็นจอยที่แบบ โอ้ หน้าตานี่คือ Xbox พอสมควร แต่ว่าจะมีสิ่งที่เหนือกว่าก็คือเขาเป็น Hall Effect เว้ยทุกคน เบาหวิวเลย แต่ว่าการเบาหวิวเนี่ยส่วนตัวผมไม่ชอบ แต่ว่าคุณภาพที่เราเล่นมาเนี่ยคือเฮ้ยโอเคว่ะ เออ เพิ่งเคยจับ Flydigi เป็นครั้งแรกแล้วก็ค่อนข้างชอบนะฮะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสยังไง ผมจะทำ full review ให้ดูกันแล้วกัน นี่ก็ตั้งไว้ตรงนี้นะ เป็นจอยสำหรับการเล่นเกมนะครับ อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะ แผ่นรองเมาส์ แผ่นรองเมาส์จากทาง Gaconx นะครับ ที่เขาแจกในงาน อ่า งานกินเลี้ยงปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าผมไปบอก ผู้จัดการว่า เฮ้ย แผ่นรองเมาส์ดีมากเลยอะซื้อที่ไหนอะชีก็เลยส่งเพิ่มมาให้อีกแผ่นหนึ่ง ขอบคุณ Gaconx มากนะฮะ อันนี้โปรโมทให้เขานิดนึงกันแล้วกันนะครับ ว่าสำหรับใครที่เอ่ออยากมีสังกัด อยากมีแบบว่ามีคนดูแลช่องอะไรเงี้ย แบบคุณทำ YouTube จริงจังเลย แต่คุณไม่มีคนดูแลเรื่องภาษีเรื่อง งานอะไรพวกเนี้ย มาอยู่กับ Gaconx ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่า Gaconx เนี่ยเป็นทีมที่ผมไว้ใจมากเลยก็คือ ซี อี โอ ของ Gaconx นะครับ พี่แบงค์ พี่แบงค์เนี่ยเขาเคยดูแล creator ตอนอยู่ Online Station มาก่อน ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย เขามีประสบการณ์มีอะไรเยอะ ซึ่งเขาก็ดูแลดีจริงนะฮะ ที่นี่ทีมงานดีจริง เออ กูขายเขาไม่ได้ให้เลยหรอก <laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมต้องใช้นะครับ ก็คือ iPad ซึ่ง iPad เนี่ยก็คือผมเอาใส่กระเป๋าเหมือน Mac อะไปไปมาๆอยู่แล้ว แต่ที่ผมเอา iPad มาวางไว้ตรงเนี้ย เป็นเพราะว่า เวลาที่ผมอัดเกมใช่ไหม ผมก็ต้องเปิด โอ บี เอส อย่างนี้ แล้วผมก็ต้องเปิดเกมอะไรก็ว่าไป ซึ่งมันจะทำให้ผมไม่เห็นเว้ยว่า โอ บี เอส เนี่ยอัดอยู่หรือเปล่า มันแบบมัน error ปิดอะไรไหม นะ ซึ่งไม่รู้เลย แต่จะหาจอมาต่ออีกจอมันก็แบบ เกะกะ เออ ผมก็เลยใช้วิธีรีโมทภาพให้ iPad เป็นอีกจอหนึ่งนะฮะ ด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า อะไรวะ Space Deck อ่ะ กดเข้าไปอย่างนี้ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อ เป็นจอไร้สายอีกจอหนึ่งอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเหมือนเป็นจอไร้สาย แต่ว่าคุณภาพมันก็ไม่ได้ดีอ่ะมันเป็นตัวฟรีอ่ะรู้สึกจะวิ่งแค่ สามสิบ เอฟ พี เอส เองมั้งเนี่ยดูเห็นเมาส์ไหมเมาส์มันจะแหลกๆอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้งานมันไงเราก็แค่แบบไปลาก โอ บี เอส มาไว้จอนี้ แล้วก็ดูสถานะเฉยๆว่ามันอัดอยู่หรือเปล่าเกมมัน preview อยู่ไหมส่วนตรงนี้ก็เล่นเกมไปตามปกติ ไม่ต้องซื้อจอเพิ่มเพราะปกติซื้อจอมาก็เอาไปทำแค่เนี้ยซื้อมาทำไมเปลืองอ่าแล้วก็แถมอีกนิดนึงกันละกันนะฮะตรงนี้เป็น ที่ตั้งโชว์กงโชว์กล่องอะไรของผมทั้งหลายเนาะก็จะมีอะไรบ้างอะอ่ะพวกกล่องอุปกรณ์ทั้งนั้นฮะอ่ะมี พี เอส ห้า มีการ์ดจอ มีอ่าชุดน้ำแล้วก็มีสิ่งนี้ฮะที่ เพิ่งเอามาใช้นะก็คือยาทำลายล้างฝูงมดนะครับก็คือถ้าเกิดใครติดตามเรามาเนี่ยคุณจะรู้ว่าผมมีปัญหากับมดเยอะมากมดเนี่ยมันทำลายโน้ตบุ๊ก gaming ของผมไปแล้วสองเครื่องมูลค่ารวมกัน เจ็ดหมื่น เออผมก็เลยจัดการมันซะนะฮะหยดไว้ตรงที่มันมีมดแล้วมดมันก็จะมองเท่งยกหลังเออไม่อยากทำบาปหรอกแต่ว่าดีกว่าให้อุปกรณ์เรามันพังไปอีก ข้างในมันก็จะเป็นพวกกล่องพวกอะไรพวกเนี้ยเออที่เป็นอุปกรณ์ทั้งหลายของผมอะแล้วก็อภิมหาสายอะไรทั้งหลายก็ไม่รู้เออพวกสายไทซีพวกไขควงเยอะแยะไปหมดนะครับ เออนะพวกนะไฟ เดี๋ยวรออ่า ขาตรงขาตั้งไปนิดนึงอ่ะกล่องเมนบอร์ดอะไรพวกนี้ทั้งหลายก็ไม่ได้มีอะไรมากครับตรงนี้แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอมากอันนี้เป็นเป้ที่ผมเพิ่งได้มานะครับเป็นของยี่ห้อ Tiger Nu นะครับเป็นเป้ที่แบบผมว่ามันสวยอ่ะเออแล้วมันใส่ของได้เยอะมากเลยนะคือแบบว่าคุณสามารถเอาไว้ใช้เดินทางไปต่างประเทศได้เลยอ่ะแบบพก iPad พก โน้ตบุ๊กไปเครื่องหนึ่งอะไรประมาณนั้นแล้วก็ใส่เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ไปด้วยแบบดีเลยอ่ะหน้าตาดูดีมากอืมก็เป็นเป้ที่ใช้ใบใหม่แล้วกันเนาะอ่าใส่ของได้แบบเยอะจริงนะอันนี้ผมก็ใส่ทั้ง Mac ใส่ทั้ง iPad ใส่พวกสาย gadget ใส่กล่องแว่นใส่ เอ่อกล้องเข้าไปก็สบายๆก็คือแบบหนักหน่อยแต่ก็สบายยี่ห้อ Tiger Nu นะฮะอ่ะเดี๋ยวสนใจเหมือนเดิมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งอันนี้เพิ่งยืมพี่ชายมาเออผมว่าหลายๆคนอยากดู เปิดยากเหลือเกินมือเดียวซึ่งมันก็คือสิ่งนี้ฮะอ่า PlayStation โฟร์ Slim ก็เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยเขาอยากดูเขาบอกว่าทำให้ดูหน่อยสิแบบ Play สี่ ในปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าเราทำ Play ห้า ไปแล้วใช่ไหมก็โอเคจัดให้ครับนี่คือยืมมาทำให้ดูเลยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันละกันเนาะในเมื่อช่วงนี้เราก็ไม่ได้มีแบบว่า เกมสั้นๆทำให้ดูอยู่แล้วทำเกมยาวไปเลยก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆแบบนี้ให้ดูไปแล้วกันนะอ่าอ่าสรุปแล้วอุปกรณ์ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เอาจริงมันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้แพงไม่ได้รุ่นใหม่อะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเทียบกับเมื่อสัก สามสี่ ปีก่อนนะเนาะเออแบบโหตอนนั้นอะผมเริ่มจาก หนึ่งจออย่างเงี้ยคีย์บอร์ดถูกๆเมาส์ถูกๆแล้วก็โน้ตบุ๊ก gaming เครื่องเดียวแต่พอมาตอนนี้จริงๆอุปกรณ์มันก็เยอะขึ้นอะมีแบบโอ้ใช้ของใช้อะไรเยอะแยะขึ้นนะเนาะแล้วคุณภาพงานของเรามันก็ดีขึ้นเพราะงั้นสิ่งที่ผมอยากจะพูดเลยก็คือผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบเอ้ยทำให้เรามีรายได้ทำให้ช่องของเราเนี่ยสามารถเติบโตได้สามารถแบบว่าเลี้ยงดูตัวเองได้ซื้ออุปกรณ์อะไรพวกนี้รวมไปถึงทั้งตัวของผู้ดูแลอย่าง Gaconx นะครับที่หางานมาให้บ่อยๆและก็สปอนเซอร์นะครับ GPU2Shop นะครับที่แบบโอ้มีอะไรก็แทบจะขอความช่วยเหลือเขาได้ตลอดเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับอ่าโอเคก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวไปทำคลิปทำอะไรต่อแล้วมาเจอกันใหม่อีกทีในวิดีโอตัวหน้านะครับผมรวมไปถึง live stream ด้วยเดี๋ยวรออุปกรณ์กล้องมันมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันไปละสวัสดีครับ